จะมาที่เที่ยวอะไร มันเที่ยวมาก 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 มันเที่ยวมากเนี่ยมันเที่ยวมากเนี่ย ทับขาพ่อแล้วทับขาพ่อแล้วทับขาพ่อแล้ว ล็อกขาไว้ล็อกขาไว้ หยุด อยู่ไม่ให้ตั้งหลักดูไม่ให้ตั้งหลักโจมตีแบบไม่ให้ตั้งหลัก ดูสิ ดูสิ ดูสิมันเขี้ยวพ่อมาหลายวันแล้วไม่ได้เล่นด้วย ไม่ได้เล่นด้วย ดูสิ <coughs> มันเขี้ยวพ่อมันเขี้ยวพ่อ มา มา มานั่นใครจะชนะ ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ ดูสิ
ใครจะเหนื่อยก่อน
วิ่งใส่กันเลยแลกกันเลยมา มาเลย โอ้หยุดเล่นแล้วโอ้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องPlaiMam Channel
ล็อกไว้ล็อกไว้
อยู่ในขณะนี้นะคะ
ล็อกไว้
ชมน้องใบบุญจอมซนอยู่นะคะ
ล็อกไว้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้
หลังจากโคกี้ตัดหญ้ามาเพิ่งมาถึงนะคะ ก็มาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ รถหญ้าจอดปุ๊บน้องใบบุญไปอ้อนเลยนะคะ อยากเล่นกับพ่อแรงนะคะ ดู <laughs> ครับ ระวังทับมือนะพ่อ
เด็กดื้อ เด็กดื้อมันเที่ยวมาก เด็กดื้อดูสิเด็กดื้อ เด็กดื้อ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 มันเที่ยวพ่อ
นี่หน่อยฐานนะคะฐานหญ้าเสียงดังเลยนะคะ
วิ่งใส่กันเลยมาแลกกันเลย แลกกันเลย แลกกันเลย
ไม่ยอมนอนเลยพ่อรอพ่อมาเล่นด้วย
มาแลกกันเลย แลกกันเลย แลกกันเลย แลกกันเลยมาเอาแลกกันเลยดีกว่า โอ้ยอย่างนี้ใครจะ
เสียงดังมากเลย
ไอ้นี่ขึ้นคอเลยมันคอหัก ตรงนี้ต้องล็อกคอล็อกคอกดลง กดลงนี้ กดลงอย่าให้ลุกได้กดไว้ ลุกไม่ได้ เอา เอา ลุกไม่ไหว ลุกไม่ไหวให้พ่อช่วยเอา
ค่ะ
ไป ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว พอแล้วหยุดเล่นแล้วเหนื่อยแล้ว ใบบุญเอ็งจะมาไล่ทับคนแบบนี้ไม่ได้ เอ็งไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้ว ไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนแต่ก่อนแล้วตอนนี้เอ็งตัวใหญ่แล้ว โอ๊ยมาให้พูดปิดปากไปอีก ลืมปิดปาก ปิดปากไม่ให้พูด เพราะว่าตัวใหญ่โกรธไม่ให้พูดปิดปากไปเลย
ดูขาวกับดำมาแล้วนะคะมาช่วยพ่อแล้วนะคะ
เอาช่วยพ่อด้วย หยุดหยุด
ขาวยังงงนะมันเล่นอะไรกันเนี่ย
มามา
ขาวยืนมองอยู่นะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวเลยแบบนี้ หยุด โอ๊ย มาถอยทับ ถอยทับมาถอยทับ มาถอยทับ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วดูสิดูท่านั่งสิดูท่านั่งสิ ดูสิขาหลัง
เตะ
ดูสิ ขาหลังมันทำอะไรแบบนี้ขาหลังนี่
นู่นมาทั้งสองเลยทั้งขาวทั้งดำเลยนะ
ดูดิดูดิ นี่นี่นี่ดูสิดูสิ
โอ้ไล่แล้วไล่แล้ว
ออกไปไล่กรรมการออกไปแล้วหยุด
<laughs> หนีไปเลยขาวหนีไปเลย
นึกว่าจะลืมแล้ว นึกว่าจะลืมพ่อแล้วยังไม่ลืมอีกเหรอ มามามากดพ่อ
ใบบุญ
เหนื่อยแล้ว
คงบอกพี่ขาวกับพี่ดำว่าไปไกลๆเลยจะเล่นกับพ่อกี้อ่ะ
ขา เอาขามาเคลียร์อะไรพ่อ เหนื่อยแล้วนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วแพ้แล้ว ดูสิ
รีบเลย โอ้โอ้นวดโอ้โอ้นวดนวด นวดที่ไหนเหยียบ <laughs> เตะอีก
ดูสิดูสิ ไอ้อย่ามาเที่ยวอะไรกันนะท่านไปบุญ
ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วพ่อ
ฮะ
<laughs> นี่
ไอ้มันเที่ยวพ่อเกินไปแล้วนี่ไอ้มันเที่ยวพ่อเกินไปแล้วนี่ ไอ้ทำให้พ่อไม่มีความรู้สึกเลยนะเนี่ยไอ้ใบบุญเองนี่ หยุด โอ้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ดูขา โอ้ยโอ้ยเซโอ้ยเซเซโอ้ยลง ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อนี่มันจะเล่นแรงที่พ่อหนักนะเนี่ยพ่อเอาไม่ไหวนะเนี่ยแบบนี้เนี่ย พ่อเอาไม่ไหวนะเนี่ยแบบนี้เนี่ย เอาลุก เอาลุกตุตะลุกไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย
พ่อลุกไปไหวทับพ่อเลย
โอ้ย พ่อลุกไม่ไหว
เล่นแรงทุกวันนี้
โอ้พ่อเหนื่อยแล้วเตรียมทั้งตัวแล้วนี่เพิ่งมาจากตัดหญ้านี่อย่าทำแรงพ่อเจ็บ
นวดแล้วนวดแล้วลูกแล้ว
ดูขา
นวดนวด เตะขา
อย่ามา
<laughs> ขาหลังอะถนัดนะพ่อ
ดูสิ ช่วยด้วยช่วยด้วยไปบุญทำอะไรแบบนี้เนี่ย ดูสิดูตูดเห็นแต่ตูดนี่ โอ้ยโอ้ยดูสิ
ท้องแตกแล้วนะท้องพ่อแตกแล้วไปบุญลูก
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยดูไปบุญทำสิ
อ่ะ น้องเอิร์ธส่งเสียงนะคะส่งเสียงเป็นห่วงพ่อแล้วฮะ
โอ้ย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  โอ้ย ลุกก่อนไปบุญ
ไว้บุญออกลูก
ทำอะไรแบบนี้ เสียเส้นพ่อสิ ดูคอมไหมไม่ให้ลุกดูคอมไหม ดูคอมไหมสิดูล็อกไว้เลยดิ ล็อกไปทำไมลุกลุกขึ้น ดูสิดูขา
เหยียบเอวนวดได้พ่อแล้วเหยียบเอว <laughs> ปวดเอวเหรอปวดเอวเหรอ
ดูขามันจะโดนจุดสำคัญนะใบบุญ
นี่นวดแล้วนวดแล้ว คงหายแล้ว
ครับ ครับทำอะไรครับ
ดูนวดนะคะนวดนะคะ
นายบุญ ถูกใจ
<laughs>
นายบุญอย่างนี้มันก็ถูกใจเองสิมันจะตายที่พ่อนี่เจ็บหนักก็สิแบบนี้เนี่ย ดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิ มันเราทำเห็นตูดตีตูดตอนนี้ตีตูดตีตูดดิ ตีตูดตีตูดดิดูสิดูสิ เด็กดื้อมันดื้ออย่างนี้เลยเด็กดื้อเนี่ย นี่เขาบอกว่าเด็กดื้อเป็นเด็กฉลาดมันไม่ใช่แล้วเลย เด็กดื้อมันทำดูสิไม่ยอมลุกคนอื่นเขาลุกไปก่อน ไปไป ไปโอ๊ยโอ๊ยลุกดึงพ่อลุกขึ้นหน่อย ดึงพ่อลุกขึ้นหน่อย ไปเร็วดึงพ่อลุกขึ้นหน่อย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว โอ๊ยชนที่ ไปบุญลูกสาวพ่อลูกสาวพ่ออย่างนี้ต้องนอนทับไว้ อย่างนี้พ่อถึงที่ของพ่อบ้างแล้วถึงที่ของพ่อแล้วนอนทับหน่อยเลยทีนี้ทับมาหน่อย ทับหน่อยเลยนี่กอดมันหน่อยให้มันไปกอดมันลงไปอีก มันดื้อยังกอดมันไว้อย่างนี้เลย อยากนอนนอนไป นอนไปพ่อนอนไป ลุก ดูขา ดูขาดิ นอนนอนเล่นกัน
โดนพ่อแกล้งแล้ว ลุกไม่ไหวละ <laughs>
ไม่ให้ลุก ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกแล้วแกล้งแล้วเนี่ยแกล้งเลย ไม่ให้ลุก นั่น ไม่ให้ลุก
ดูตา ตาเหลือกแล้วพ่อ
มาลุกหนึ่งสองสามเฮ้ย
โกรธแรงละ ลุกเร็วๆเลย โกรธแรงแล้ว เดี๋ยวไปทับอีก
โกรธแล้วสิโกรธแล้วไม่ให้ลุกโกรธแล้ว อ่ะพอแล้ว ก็ขอบคุณ FC ท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราในขณะนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ได้รับชมคลิปของเราขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย ช่อง PlaiMam Channel
ขอบคุณก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณหวานใบบุญแล้ว ขอบคุณแม่ FC แล้วลูกแล้ว หันมาทางนี้
พอแล้วไปบุญนะ สวัสดีจ้าแม่แม่ FC ก่อน สวัสดีจ้า
ไหนกระดิ่งเสียงดังว่าวิ่งให้ดูหน่อยแล้วแล้ว
นี่สวัสดีจ้าขอบคุณครับ พอแล้วไปบุญ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมช่องของเราในขณะนี้ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย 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 เฮ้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  เฮ้ ไปลุกขึ้นพอแล้ว พอแล้วลุกขึ้น